นี่คือมาออกกำลังกายนะคะ มีเพลงไทยไหมคะ อยู่พัทยาแหลมบาลีฮาย อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ฟังให้ดีนะ ไม่ใช่หมอลำนะ นี่คือพัทยาค่ะ ตรงไปเห็นไฟข้างหน้าจะเป็นเกาะล้านนะคะ นี่คือเลียบชายหาด แหลมบาลีฮายอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี นี่คือเรือที่จอดทั้งหมด ติดลิขสิทธิ์ตรงไหนคะ ถามว่าฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทยเขาฟังหมอลำรู้เรื่องไหมคะ ขอโทษที่เนื้อหาเนื้อเพลงเข้าในวิดีโอของดิฉัน